สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะอยากจะพูดถึง sniper อยู่กระบอกหนึ่งเป็นปืนที่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับแล้วก็มันมีอัปเดตใหญ่ไปเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเจ้า Barrett M82B นั่นเองครับในอัปเดตเดือนที่แล้วนะครับปืนนี้ถูก nerf หนักเลยก็คือความเสียหายผ่าน ice wall โดนลบ 15% นะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเยอะอยู่นะสมมุติเรายิงคนหลัง ice wall นัดละ100ถ้าโดนลบไป 15% ก็เท่ากับจะเหลือยิงเข้านัดละ 85 เองนะฮะ เนี่ยแหละเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของบาเรตเลยนะครับคือ GM อาจจะต้องการให้คนไปเล่นกระบอกอื่นมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยบาเรตมันเป็น sniper อันดับหนึ่งที่ผมชอบใช้เลยนะมันยิงได้ทั้งไม่ทะลุ ice wall และก็ยิงแบบทะลุ ice wall ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกระบอกเดียวเนี่ยมันไปได้ทุกสถานการณ์ ก็รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลังจากโดน nerf แล้วเนี่ยมันจะยิงเข้านัดละเท่าไหร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวต้องเน้นแบบเล่นยิงคนหลัง ice wall เจอหลัง ice wall ปุ๊บผมสับเลย สับหมดอะสับเป็นหมูเลย ลงก็ที่วงฟ้านะฮะลงมาถึงได้ก่อนหนึ่งกระบอกเฮ้ย สวยเพื่อน วันนี้สุ่มทีมมากับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอีก3คนมีของโพมมีแคมมี Your Name นะฮะ อุ้ยนี่เจอ2กระบอก
ว้าว
คือตอนแรกอะผมจะเล่นตั้งแต่ช่วงนารูโตะแล้วนะแต่ว่าตอนอีเวนต์นารูโตะไอวงฟ้าเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นวงแดงนะครับแล้วปืน sniper หายากมาก ก็เลยต้องรอจบอีเวนต์ collab ก่อนแล้วเราก็มาเล่นหาปืน sniper ในวงฟ้ากันเหมือนปกตินะครับ
Okay.
มาตอนนี้ของพร้อมและปืนก็พร้อมกระสุนก็พร้อมคนพร้อมเหลือแต่ศัตรูที่จะมาให้เรายิงเนี่ยแหละที่ยังไม่พร้อม วันนี้ skin ที่ใส่มานะครับก็จะเป็น S Gamer นะฮะบวก damage 1เจาะเกราะ1ลบ max นะครับ skin นี้เน้นยิงแรงนะเพราะว่าได้ทั้ง damage ได้ทั้งเจาะเกราะส่วน combo เนี่ยก็มีทัศยะมีราฟาเอลมีโมโคแล้วก็มาโลนะครับส่วนกู้หูเป็นน้องเต่าเดอะแฟตเอาไว้ลดความเสียหายจากด้านหลังนั่นเอง เดี๋ยวไปซื้อของแต่งกันก่อนนะครับเจ๊เจ๊พานท้ายทองอันหนึ่งครับ sniper ก็ใส่พานท้ายได้แล้วนะฮะซึ่งใส่ไปทำไมเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ความสามารถมันจะบวกลดแรงถีบกับเพิ่มความลั่นนะครับแต่ว่าปืน snipe ที่เพิ่มลั่นเนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างจะแยกยากนะฮะมีใครแยกออกไหม snipe เพิ่มลั่นแล้วมันดียังไง เนี่ยนะครับเป็น skin บาเลตกันดั้มนะฮะ skin นี้ก็ใช้ดียิงแรงยิงเจาะแต่จะยิงตายหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเอาเพื่อน เบอร์3โดนอะไรครับผมมาแล้ว ล้มหนึ่ง หูแล้วเขาไม่ ice wall เขาวิ่งอย่างเดียว ล้มสอง ไอตัวนี้ยิงผมตัวขวา ผมจะมา test damage หลัง ice wall ครับพี่158 165อ้าว แล้วไม่ลง ice wall ตายกันรัวๆโอ้จังหวะนี้ขออนุญาต
เยี่ยมเลย
ปักธงโชว์ไปหนึ่งทีเพื่อนบอกเยี่ยมเลยเป็นไง <laughs> เยี่ยมเลย ไม่ได้ตั้งใจจะยิงตายกะจะให้เขาตั้ง ice wall ผมอยาก test damage แต่เอาจริงมันก็หลายองค์ประกอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะ test ให้มันชัดๆว่าเข้านัดละเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะ test ยากเอาเป็นว่าใช้ความรู้สึกแล้วกัน ถ้าเกิดหลัง ice wall แล้วโดนสัก2นัดตายอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงเยอะนะ ในเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตาม 43.2% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10ล้าน sub ไวๆด้วยนะครับ ตามมาเพื่อนเดี๋ยวไปหาคนในคาตูกันนะครับเมืองนี้น่าจะมี เก็บเหรียญก่อน เพื่อนตายมันต้องชูบ อย่าตายบ่อยแล้วกันเหรียญไม่ค่อยจะมี เจ๊ บัตรทองใบหนึ่งครับจัดให้600ไปเลยเพื่อนนำเลย จานจิระยะนำเลย จิระยะขี่เวฟซิ่ง อุ้ยแล้วใครเขามา donate รัวๆขอบคุณสำหรับทุกยอดด้วยนะครับกดกันไม่พักเลยผมบอกเลยไอ้ที่ส่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปกดตู้โกให้หมดเลย <laughs> ทุกวันนี้เหรียญเฟ้อมากมีเป็นล้าน2ล้านไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร GM ช่วยจัดปืนเลเวล7กระบอกถัดไปใช้เหรียญโกสุ่มให้หน่อยดิบอกเลยขายดีแน่นอนทุกคนที่มีเหรียญโกเนี่ยจะพร้อมใจกันเข้าเกมมาสุ่ม skin ปืนเชื่อผมไหมถ้าผมเป็น GM ผมทำแล้วผมจัดปืนเลเวล8ให้เลยใช้เหรียญโกสุ่มเท่านั้น รับรองคนจะมาเก็บเหรียญกันแบบว่ามหาศาล ไปมุ่งหน้า go to สู่เมืองพีคเฮ้ยทางซ้ายมีคนชุบมีคนชุบตีหนึ่งตีหนึ่งตีซ้ายเพื่อนซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยแถวนี้เลยทันปะเนี่ยอ๋อชุบในพีค ในพีคในพีคแสงยังอยู่ แต่ผมจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้ เกิดกันยังน่ะ เฮ้ยมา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  สองคนสองคน อือหือ อือหือ ยิงอย่างยากเป้ามันไม่ล็อก
Nope.
ลงตรงนี้ปะ เอ้า
Quadra kill.
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมไปลาดเพื่อนปะเนี่ยเม็ดเดียวล่วงเฉย82เฮ้ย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  ใครมากดไลค์รัว แม่ไลค์ไม่พักเลย คนนี้2เม็ดล่วง
Dominating.
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไอ้วอหน่อยวัยรุ่นขอลองหน่อย โอ้โห แม่วันนี้ไม่มีใครอยากจะแลกกับเราเลยหรือว่าเรามาเยอะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศสุ่มทีม4มา เอาเบอร์3ไปล้มตรงไหนน่ะล้มไม่พักเลยเพื่อนเหรียญไม่มีด้วยไงประเด็นมันชุบยากหรือเปล่าแต่เบอร์3ไม่ได้อยู่โซนนี้นะผมว่าเขาน่าจะไปตายที่อื่นเฮ้ยนี่มี
Hello?
ล้ม
Unstoppable.
คนนี้ก็ไม่ ice wall ผมจะ test damage หลัง ice wall แต่พี่ไม่ตั้ง ice wall คือยังไงถ้ารู้ว่าพี่จะไม่ตั้งอย่างนี้ผมเล่นเอดับไม่ดีกว่าเหรอ ออกมา สวยดิ หูยยังเบา
Rampage.
6972
Killing spree.
คนนี้101มีขึ้น100อยู่
Okay.
แต่ว่าคนแรกเบามากผมว่าโดน nerf จริงนะเนี่ย 15% ที่หายไปแต่ถ้านับเป็นจำนวนนัดก็ 2-3 นัดเหมือนเดิมเดี๋ยวไปตู้เจ๊ก่อนเจ๊บัตรทองใบหนึ่งเหรียญจะหมดแล้วเพื่อนเหลือ800ไอ้ตรงนี้มี200มี1,000เพื่อนอย่าตายบ่อยอุ๊ย ชุบก่อนใครหลอยผม ตัวไหน บนบ้านปะ ไม่เห็น เล่นสักก่อแหกเลย เอาเบอร์4
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
ตัวในบ้านยิง เฮ้ย
ใช้สกิลสนามแม่เหล็กเลย
งานมาแล้ว
ช่วยด้วย
แป๊บนึงเพื่อนช่วยไม่ได้โดนชาร์จ ล้ม เจอตีตึงเพื่อนล้มรัวๆถอยแป๊บ เบาไอ้น้อง อ่ะไอวอชะ ไม่ต้องพัน
Killing spree. Killing spree.
สวยเพื่อน เม็ดละ80ตั้ง ice wall ได้ถูกจังหวะมาก เม็ดแรก100เม็ดต่อไปเหลือ80เบาจริง เบาแบบเห็นๆเลย
Killing spree.
เห็นเลย หลัง ice wall เนี่ยอยู่ประมาณ 70-80 ไม่เกิน100แต่ถ้าไม่มี ice wall ก็100กว่า ล้มช่วยไม่ได้เพื่อน sorry ใครโดดลงมาอีก เหรียญผมไม่มีด้วยครับประเด็น ไปแล้วครับ ขอญาตถอย ไอ้แก๊งนั้นเขายึดตู้เจอยู่ ผมเหลือคนเดียว จะชุบยังไงล่ะเนี่ย เหรียญมี400เพื่อนไม่น่าเลย ไม่น่าตายตรงนี้เลยเพื่อน มันชุบลำบาก ใครวิ่งข้างหน้า ไปไหนน้อง <laughs> เฮ้ยไม่แตก โอ้ยแล้วบ้านนี้เต็มเลยเต็มบ้านเลยหน้าตู้เจนี่มันแหล่งรวมพลคนชุบเพื่อนนี่หว่าแห่มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายเติมกระสุนก่อน โทษทีนะเพื่อน ชุบไม่ได้จริง เหรียญไม่พอ และพร้อมใจกันตายด้วยไง3คน เหนื่อยเลยผมปวดหัวเลยจังหวะนี้ จะรอดไหมเนี่ยเรา บาเลตคู่ด้วย บาเลตคู่สู้ไม่ถอย หัวโผล่นะ หัวโตนะเราอ่ะ เฮ้ยมี ice wall ปิดด้วยโหเพื่อนเขาอยู่บนอีก จบจัดสู้ไงล่ะเนี่ยเหลือ11คนแต่ผมมีคนเดียวเล่นลำบากเลย ไอวอจ้า เอ้ย ไอพิก้า วิ่งไวซะด้วยเนี่ยมันเบาจริงนะหลังไอวอดอก 70-80 เองนะฮะ เมื่อก่อนนัดเป็นลอย โดน nerf ซะ จบกันบาเลต sniper อันดับหนึ่ง
Nope.
ต่อไปนี้ใครชอบแรงๆเล่นไม่ได้แล้วนะต้องไปเอดับแล้วนะ ไอ้ อุ้ย ไม่บ้านฟาร์มนี่ก็เอาจัง คนเดียวพอทน สองคนผมพอเลย แต่ยังดีวงจบตรงนี้เดี๋ยวเขาต้องวิ่งมา ผมไม่ไปไหนแหละผมเล่นแถวเนี้ยแหละ หัวแตก มีเพื่อนชุบไหมเลือดไหลตายนะ
Killing spree.
เรียบร้อย ลาฟาเอลยังพึ่งได้อยู่
别墅里面唱 K。
เข้าหัวเฉย <laughs> Sorry มันฟุก ปืนมันสะบัด เข้าหัวซะงั้นเพื่อนชอบใจกดไลค์ใหญ่ แต่เพื่อนอย่าคาดหวังเยอะ เหลือคนเดียว เอ้า ล่วงเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย เหลือ2คน บ้านฟาร์มเนี่ยหนึ่งหูและคนดู14อย่าดูเยอะได้ไหมมันกดดัน พี่ปักธงให้ดูแทนไอ้น้อง เฮ้ย อุ้ยสวยแล้วไง สวยแล้ว สวยแล้ว ไม่ใช่แล้ว ดันมาอย่างนี้ มันไม่ใช่แล้ว มันตีเดียวกัน แล้วยิงไม่เข้าด้วยไง หลังไอ้วอลดอกละ50-60ผมว่าเขามาแน่ เขาเอาผมแน่ งานเข้า มาแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ยแหละ <laughs> โอ้ ชีวิตลำเค็ญ จำเป็นต้องมี sniper กำลังมันเลย ไม่ไหวเกินต้าน โอ้โห โถมมาระยะใกล้แบบนี้ ใครไหวไปก่อนเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Barrett M82B Sniper ที่ถูก nerf หนักอันดับหนึ่งใน patch นี้เลยนะฮะ คือถ้าเกิดยิงคนปกติที่ยังไม่ได้ตั้ง ice wall เนี่ยก็มี100กว่าให้เห็น แต่ถ้ายิงคนหลัง ice wall เมื่อไหร่เนี่ย damage จาก100เหลือ 85 ทันทีนะครับ และถ้าเขาใส่กออีกก็อาจจะเหลือ 70-80 นะ เรียกได้ว่าเห็นผลชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็น main ปืนนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง หรือถ้าใครอยากจะเล่น sniper แรงๆเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนไปเล่น AW น่าจะหวังผลได้มากกว่านะครับ